สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ วันนี้มาดู แม่ใหญ่กับควานหนุ่มนะคะ วันนี้พี่โอมก็จะเป็นควานประจำของแม่ใหญ่นะคะ เพราะว่า ปิดเทอมค่ะ พี่โอมก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ ช่วยงานนะคะ ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ ตัดหญ้าทำความสะอาดที่อยู่นะคะของ แม่ใหญ่แล้วก็พ่อพลายทองคำนะคะ พาแม่ใหญ่ออกเดินนะคะ ช่วงเช้าช่วงเย็น เดี๋ยวนี้พี่โอมก็ จะเป็นควานประจำของแม่ใหญ่นะคะ มาดูว่าพี่โอมจะสั่งแม่ใหญ่ออกเสียงได้ไหมคะนี่ นี่ควานค่ะ ควานอะไรคะนี่ควานนักร้อง
สวัสดีค่ะ
นี่ควานนักร้องนะคะ ร้องเพลงให้แม่ใหญ่กับทองคำเต้นนะคะ <laughs> ควานนักร้อง พี่โอมยังหาลูกสับปะรดอยู่นะคะ นี่มาให้แม่ใหญ่ออกเสียง จะสำเร็จหรือเปล่า <laughs> พี่โอม
เสียงน้อย เสียง เสียงน้อย เนี่ย เสียงก่อนเร็วเสียงน้อย เสียง
เสียงก่อน
เสียงก่อนเร็วเสียงน้อย
ดูแม่ใหญ่เสียงก่อนอ่า
เสียงน้อย
แม่ใหญ่พี่โอมมีลูกสับปะรดอยู่ข้างหลังนะคะ
เสียงน้อยเสียง เสียงเลย
แม่ใหญ่ไม่ได้ยินค่ะแม่ใหญ่ไม่ได้ยิน <laughs> ดูดู
เสียงน้อย
<laughs>
เสียงก่อนเร็วเสียง เสียงน้อยเนี่ย เนี่ย เสียง
ช้างบ้านนี้จะหวงเสียงนะคะ ช้างบ้านนี้
เสียงน้อย เสียงก่อนเร็วเสียง เสียง เสียง เอ๊ะไปแล้ว
งอนแล้วค่ะงอนแล้ว
เสียงน้อยเร็วเสียงน้อย
ไม่ได้กินนะแม่ใหญ่ไม่มีเสียงนะ
เสียง
อ่าไม่ได้กินนะ
ไปแล้ว เสียงก่อนเร็วเสียงน้อย เสียง เสียงน้อย อืม เสียงน้อยเร็ว เสียงก่อนเร็วเสียงก่อน เสียงหน่อย เสียง เสียงหน่อยเร็ว
เสียงหน่อยเร็วแม่ใหญ่จะได้กินนะนั่น
เสียงหน่อย
เขาไม่ให้กินนะถ้าไม่มีเสียง
เสียงเร็ว เสียง เสียงก่อนเสียง
<laughs> อ่าเอาไปแล้วเอาเอาควันไปแล้วนั่นเสียงไม่มีเอาควันเข้าไปแล้วนั่น
เสียงหน่อยเร็วเสียงหน่อย
<laughs> โอ้แม่ใหญ่ว่า ไม่ต้องเสียงหรอกเอามาให้กินซะดีๆพี่โอม
เสียงก่อน เสียง
อะไรแม่ใหญ่พี่โอมไม่ให้เอาก็แม่ใหญ่ไม่มีเสียงเนาะเขาจะให้กินยังไงไม่มีเสียง
เสียงหน่อยเร็วเสียงน้อย เสียง
ขี้โกงแล้วแม่ใหญ่นี่ ดูนะคะว่าเดี๋ยว ควานก็ให้กินอ่าไม่ได้ไม่ได้แม่ใหญ่ <laughs> โยมล่อ
เสียงก่อนเร็วเสียงน้อย
บอกว่าเสียงน้อยแม่ใหญ่นี่
เสียง เสียงน้อยเร็ว เสียงน้อย เสียง
<laughs>
กินมือคน
กินมือละ <laughs> ไม่ให้ลูกสับปะรดกินมือก็ได้แม่ใหญ่ว่า
เสียงน้อยเด้อ
อืม
เอ๊ะ ไปแล้ว
อ่า ถูกโลกอีกแล้วไม่ใหญ่นาน
ตึก เสียงก่อนเสียงไง
แม่ยายเสียงก่อน
เสียงน้อย
ห่วงจังเลยเสียงนี่แม่ใหญ่
เสียงไง
แม่ยาย
คนเก่งนี่ออก
เสียงเร็ว
เสียง
เสียงได้อยู่
เสียง
แม่ยายเอาเสียงเร็ว
เสียง
จะได้กินอาหาร
เสียงก่อนเสียง เสียงไง เสียงเสียง
<laughs> เสียง
เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะเสียงก่อน เสียง เอ๊ะ
อ่าถ้าไม่มีเสียงไม่ให้กินนะพี่โอมเลยไม่ต้องให้กินเลย เสียงมีอยู่แต่ไม่ออกนี่ อ้าวจะได้กินไหมสับปะรดลูกนี้
เสียงน้อยเสียงเลย
หืม
เสียงเนี่ย เสียงก่อนเสียง เสียงน้อย
เอามาเลยพี่โอมเสียงไม่ต้องไม่ใหญ่ว่า <laughs>
เสียงน้อยเร็ว งอนละ
งอนละงอนละ งอนละ
เสียงก่อนเสียง เสียงเลย เสียงน้อย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะฝั่งนู้น เวลาสั่งไม่ออกเสียงนะคะ แต่เวลาไม่สั่งออกเสียง สงสัยไม่ได้กินแล้ว
งอนแล้ว
อืม สงสัยไม่ได้กินแล้วแม่ใหญ่ไม่ต้องกินหรอกนี่ ออกเสียงได้อยู่นะคะแต่ไม่ทำ แม่ใหญ่มีสองเสียงด้วยนะคะแม่ใหญ่
ออกเสียงเอาแค่นี้พอ
นี่ได้แล้วแม่ใหญ่นี่ไม่ออกเสียงนี่จะได้แค่ไหน
เอาแค่นี้พอ
<laughs> ไม่ออกเสียงได้แค่นี้พอ อ้าวเอาไป เออ <laughs> เนี่ยโยนเข้าปากเลย อันอ้าวไหนควาน ควานนักร้องเลยทำยังไงควานนักร้อง ควานนักร้อง ไหนควานนักร้องมา นิดนึงสินะควานนักร้อง
อะไรคะ
นิดนึงค่ะควานนักร้อง เอาเลยมา อ่ะนิดนึงค่ะนิดนึง
อืม
ค่ะ เดี๋ยวมาฟังเพลงเพราะๆจากน้องคิมอมนะคะ สักท่อนนะคะ ควานนักร้องค่ะ ควานนักร้องร้องเพลงให้แม่ใหญ่กับทองคำเต้น อ้าวสักท่อน ให้แม่แม่ฟังด้วย
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาโลกเหงา รับมือใหม่สุดเหงา ฮักเฮาบอกคือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามายืนแลกาถ่ายรูปหวานแววน้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนวเหมือนอ้ายนัดมา พาเต็มบอกลาหัก กัน ขอบคุณค่ะ
อ่า เพราะไหมคะเพราะไหม แม่ใหญ่บอกว่าเพราะจ้าเพราะ โอ้โยกใหญ่เลยแม่ใหญ่ แม่แม่เพราะไหมคะคอมเมนต์มาให้กำลังใจน้องคิมอมได้นะคะ อ่าค่ะก็ปิดเทอมเด็กๆก็จะมาอยู่ที่นี่กันนะคะ พี่โอมไปเก็บขยะต่อนะคะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ คุณพ่อมาจากตัดหญ้าแล้วนะคะ ควานเลนไปตัดหญ้าพี่โอมเก็บขยะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ